เอาแล้ว
เสียหายตัว
มันไปแน่มานอนนะกันไปพวกนี้ว่าจะไปท่านแพ้
เรื่องมันนั่นกันไปงัดมันดิ โอ้ทางด้านร่องน้ำกันปล่อยมันมาพี่เลย ปล่อยมันมากับตู้แดง
มาจังไหนบาทเนาะ มานั่งทางในพอที่แปดไม่มาอีกตัวหนึ่ง อาจารย์สมานสิริพัฒน์นักพากย์เรือจากจังหวัดชลบุรี นะครับ มานั่งอยู่หลังไอ้เอามาอีกตัวหนึ่ง นะครับตอนนี้มีคนมาสอบเป็นนักพากย์อีกหนึ่งคนครับลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยท่านนายอดีตนายกรับประกาศผลเลยครับ
มันต้อง
คณะกรรมการเส้นชัยนะครับร่วมกันตัดสินเรือเที่ยวที่8ตัดสินให้ร่องน้ำแดงชนะ ผ่านบัวขาวเป็นเรือที่ชนะครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชม